ยังหลายๆคนตั้งคำถามว่าเอ้าคุณแม่ตตอนแรกเห็นอยู่สังกัดท็อปไลน์มิวสิกไม่ใช่หรอเดี๋ยวนี้ให้คุณแม่มาอธิบายด้วยตัวเองเนาะบางคน
ท็อปไลน์ อืม
ไอ้คอมเมนต์ถามมาว่าเอ้าแม่ออกเบอร์สัญญาเราบ่หรือจังไหนกับท็อปไลน์มิวสิกอืม
เออแม่ย้ายบ้านบ่จังสี่กันนี่นะคะแม่ก็ยืนยันว่าแม่ติ๊กดอกรักดวงมาลาก็ยังเป็นสังกัดท็อปไลน์ไดมอนด์นะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อในห้างทวีชัยนะคะให้โอกาสแม่มาสร้างสรรค์ร่วมกับลูกบิ๊กนะคะที่โตเกียวมิวสิกนะคะ
อืม ครับ
ฉะนั้นแล้วการทำงานระหว่างโตเกียวมิวสิกแล้วก็ท็อปไลน์ไดมอนด์ก็ก็เหมือนบ้านพี่บ้านน้องนะคะ
บ้านพ่อบ้านลูกก็เด็ก
เออบ้านพ่อบ้านลูกเนาะ
อืมท็อปไลน์เนี่ยบ้านพ่อเลยหลับไป
แมน
อันโตเกียวเนี่ยก็เป็นบ้านลูกสาขาย่อยพี่น้องเพราะว่าเหมือนเหมือนไอ้โตโตเกียวเนี่ยก็ใช้เพลงของท็อปไลน์
ใช่แล้ว
แทบทุกวัน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท็อปไลน์นะครับคุณพ่อเพื่อนเพื่อนกับเมียตาให้ใส่เลยแบบว่า
อืม ใช่
unlimited คือใช้ทุกเพลงอืมนะครับ
อืม พ่อใจดีอยู่แล้ว
แสดงอ่านี่คือชัดเจนนะว่าคุณแม่ก็ยังอยู่ในสังกัดท็อปไลน์ไดมอนด์เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าในรูปแบบการแสดงของออกออกเดินสายแล้วก็ร่วมสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงด้วยแล้วผลงานการแสดงด้วยก็ถือว่าเป็นร่วมกับท็อปไลน์มิวสิกร่วมกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ใช่แล้ว ค่ะ อ่า อืม ใช่ ถูกต้องค่ะตรงนี้เข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็หลายๆคนที่อ่าเม้นมาให้กำลังใจแม่อุ้ยอีแม่อ่านเมื่อคืนหลังจากจบคอนเสิร์ตลูกบิ๊ก
อ่า
อ่านแล้วอีแม่น้ำตานี่ซึม บ่คิดว่าแฟนเพลงสิยังสนับสนุนแม่ยังแบบว่า
ครับ อืม
ยังอ่อนซ่อนเพลงแม่อยู่ยังอ่อนซ่อนแม่อยู่สินะ
ยังขึ้นหอดอยู่อืม
แมน ยังยังยังว่าได้มีคำว่าอุ้ยเฒ่าแล้วจะมาร้องเพลงยินหยังยังว่ามี
เออไม่มีนะแต่แต่เราคุยคุยไปว่าไม่หรือบางเรื่องมันจะมีคำหนึ่งอยู่บ้าง
ยังไม่มี เออมันจะมีคำไหนมาหรือว่าเขายังหลับอยู่
<laughs> อย่าเขาตื่นแล้ว
ยังมีเถอะอืมจังสิล่ะแม่แม่เคยอ่านอ่าคอมเมนต์ของค่ายโตเกียว เขาบอกว่าใครจะมาก็ตามรักโตเกียวก็คือรักทุกคนใครมาก็รัก
ครับ ครับ อืม
นี่แหละ อีกประเด็นหนึ่งทำให้แม่ตัดสินใจ
อืม
ที่จะก้าวมาโตเกียวมิวสิกนะคะ
ครับซึ่งในรูปแบบของคุณแม่ที่จะมาในฤดูกาลนี้คุณแม่ก็จะมาเดินสายในวงตัวคอนเสิร์ตนะครับพี่น้องคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
อืม